ก็บอกว่าก็นี่ไงเขมวคิ้ว นี่คือเขมวคิ้วของไทโอนะครับ แล้วจะถามว่าขมวดคิ้วคืออะไร แล้วก็อันนี้คือขมวดคิ้วแต่ก็อ๋อจ้า
ประมาณนี้ประมาณนี้
<laughs> แล้วก็อ๋อจ้า สวัสดีครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับชาวโมโน ผมไทโอนะครับ
THI-Oครับผม
เดินจากกันไปได้แล้ว Baby I will move on now ไม่อยากจะเจออีกแล้ว All our pictures got burned down.
คือจริงๆพวกเราอยู่ในรายการ Survival ครับผมก็ชื่อรายการว่า The Two ครับ ซึ่งเราก็ชนะรายการนี้มาก็เลยได้มาเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายใช่ครับ
ใช่ครับ เคยคิดมาก่อนครับ
ใช่อยู่ในรายการแบบแบบเจอกันวันแรกก็คือแบบก็คือคิดเลยว่าเออคนนี้ก็น่าจะแบบคู่กับเราได้
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
เพราะว่า taste music ด้วยที่แบบใกล้ๆกัน
อ่า yes yes
แล้วก็แบบร้องเต้นเหมือนกันแต่งเพลงเหมือนกันอะไรอย่างงี้
yes ใช่ครับ
เออ
คือคล้ายๆกันครับ ก็เลย
ใช่คล้ายๆกัน
คิดว่าแบบเป็นน่าจะเป็นดูโอได้ ส่วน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 ตัวผมผมรู้สึกตื่นเต้นครับ ดีใจที่แบบเออแบบมีคนให้แบบโอกาสที่แบบให้มาทำสิ่งที่แบบเรารักครับ
ถ้าของเต้ยก็เหมือนกันครับแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบภูมิใจกับทั้งตัวเต้ยทั้งแบบไทโอด้วยซึ่งแบบมันก็เป็นงานแรกแบบก้าวแรกของเราจริงๆที่แบบเราเราจะได้แบบเดินในเส้นทางนี้อะไรเงี้ย
ก็กดดันอยู่นะ ก็แบบอยากอยากอยากเอาผลงาน อยากออกผลงานให้มันแบบเออให้มันดีใช่
ให้แบบคนคนได้เห็นใช่ให้คนได้เห็นใช่แต่มันจะไม่ไม่ไม่ feel แบบว่ามากดตัวเองครับใช่
ครับ performance ครับพี่คริสคือเป็นกรรมการใน The Two ครับ เป็นหนึ่งในสี่เอ้ยหนึ่งในสามกรรมการ พี่คริสน่าจะเห็นเรา perform ผมกับเตอร์ perform แล้วแบบน่าดึงดูด แล้วก็เลยแบบเออสองคนนี้น่าจะแบบ
ทำได้
ทำได้ทำได้ดี
อืม
ก็เลยเอามาเป็นศิลปิน ขอบคุณครับพี่คริส จริงๆผมเป็นผมสามารถ beatbox ได้ครับ
อ่า
ประมาณนี้ครับ ชิวๆชิวๆครับ
แล้วก็แต่งเพลงได้ครับทำเพลงได้พากพากพากเสียงได้ด้วยครับ รอนอยู่เฉยๆนิ่งๆเข้าใจนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ จริงๆคุยกันอังกฤษคำภาษาไทยคำครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษาไทยนี่แหละแต่ว่าแค่แบบเวลาไทโอพูดภาษาไทยมาแล้วก็จะจำว่าเอ๊ะภาษาไทยจริงๆแล้วมันคือคำไหนที่ถูกต้องอะไรเงี้ยเพราะได้ยินจากคนนี้มาเยอะเกินไปแล้วอะไรเงี้ยวันนั้นถ่าย
ใช่ครับ
เอ็ม วี อยู่ครับแล้วเต้ก็เต้ก็ on set อยู่แล้วไทโอแบบอยู่หลังมอนิเตอร์กับพี่ๆอะไรอย่างงี้ไทโอก็แบบตะโกนมาเตอร์เตอร์ขมวคิ้วขมวคิ้วคิ้วเตอร์ก็อะไรเตอร์พอเตอร์ cut แล้วเตอร์ก็มาถามว่าขมวคิ้วอะไรก็บอกว่าก็นี่ไงขมวคิ้วนี่คือขมวคิ้วของไทโอนะครับแล้วจะถามว่าขมวดคิ้วคืออะไรแล้วก็อันนี้คือขมวดคิ้วเตอร์ก็อ๋อจ้า
ประมาณนี้ประมาณนี้
<laughs> แล้วก็อ๋อจ้า
รถยนต์ล้อยาง รถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อยางรถยะยาง ล้อเหล็ก
<laughs> ไม่ใช่
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถรางร้อยเหล็ก
Yes
ว้า ตามผมเหรอครับโอ้ย
ใช่
รถยนต์ล้อยางร้อยร้อยรถรางร้อยเหล็ก
ให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
รถยนต์ล้อรางรถรางล้อเหล็ก
เออได้อยู่ได้อยู่
กวางขาวเข้ากลางเขา
กวางขาวเข้ากลางเขา
อ่ะ
ว้าว กลางเขา
กวางกวางกวาง
อ๋อ <laughs> กวางขาวเข้ากวากลางเขา
เอ้ยได้อยู่เลิศเลิศเลิศ
อ่า เออส่วนตัวผมผมก็ ชอบสองคนครับ ชอบ G-Dragon กับชอบ Bruno Mars ครับสองคนครับ รู้สึกว่าตอนนี้เขา perform เขามีแบบเสน่ห์มาก เห็นมาตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กแบบตอนนี้เขาแบบออก release เพลงแรกๆของเขาก็แบบปลื้มใจกับเขามานานมากแล้วครับ
คือชอบชอบเคชิที่สุดเลยครับแบบว่าได้ได้ไปเห็น perform เขารอบนึงกับแบบชอบเพลงเขามาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบคือเขาสุดยอดมากเลย อะ
Good role model, good role model.
ใช่
I don't know. I I always looked up to like a lot of people and like it feels great to like have like many younger kids look up to us แล้วมันก็อยากทำตัวให้มันดี <laughs> ทุกคนก็เลยได้ทำตามได้ครับ
รู้สึกรู้สึกเอ่อดีดีมากกว่าครับแบบว่าถ้าแบบมีคนแบบมองเราเป็นไอดอลจริงๆก็แบบอยากจะขอบคุณแล้วเราเราก็จะพัฒนาตัวเราขึ้นไปอีกด้วยครับใช่
Move On นะครับ จริงๆ เป็นเพลงที่เราแต่งมาตั้งแต่รายการที่เราตอนที่เราอยู่ในรายการ The Two แล้วครับ ตอนนั้นมันเป็นเป็นโชว์ที่เราต้องทำคอนเสิร์ตแล้วเราก็อยากแบบทำเพลงออกมา
ให้เป็นตัวเราจริง
เราก็เลยเออให้ให้เป็นตัวเราจริงๆ พอชนะ The Two แล้วเราก็กลับมาคิดว่าเออจะใช้เพลงไหนดี แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ Move On นี่แหละ เป็นเพลงที่แบบเป็นเป็นตัวเรามากสุดแล้วเป็นเพลงที่เราเขียนและเป็นเพลงที่เราแบบ
ๆอืม
produce กับพี่แม็กพี่แม็กคือเป็นคนที่
ใช่
compose ให้เรานะครับ
ใช่ก็คือใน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 เรื่องของการทำงานของเพลงเราก็จะแบบว่าแต่งแต่งเนื้อเองแต่งเมโลดี้เองแล้วก็ produce produce เองซึ่งเราก็จะแบบแชร์ไอเดียให้พี่แม็กซ์ซึ่งเป็นคนแบบ compose พวกเราอะไรเงี้ย compose แบบเรียบเรียงดนตรีให้พวกเราอะไรเงี้ย
ก็ move on นะครับ อย่างที่แบบเนื้อเพลงพูดเลยครับ เดินจากกันไปได้แล้ว baby I will move on now มันต้องแบบสักวันหนึ่งเราต้องแบบเดินข้ามแบบจุดนั้นให้ได้ว่าแบบเพราะอย่างนั้นเราก็จะไม่เติบโตขึ้นในทางที่ดีของเรา
อืมเป็น feel เชิดเชิดมากกว่าครับเป็นแบบว่าเป็น feel แบบว่าเออเราแบบก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากยุ่งแล้วอะไรเงี้ยก็แบบเดินเดินไปก็ดีแล้วอะไรเงี้ยครับเดินจากกันไปก็ดีแล้วอะไรเงี้ย ถือว่าถือว่าโอเคครับถือว่าชอบชอบเลยแบบว่า คนคนก็แบบพูดพูดถึงเพลงเราเยอะมากอะไรเงี้ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบจะติดเทรนด์ทวิตซึ่งก็แบบขอบคุณมากๆอะไรเงี้ยใช่ก็แบบมี positive แบบคอมเมนต์เยอะมากครับอะไรเงี้ย
ใช่แล้วมันมันเป็นแรงกระตุ้นมากเลย
เออ
ที่ทำให้แบบ เออ แบบสู้ต่อไปครับ แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆ
อืมใช่
ที่แบบเออ ให้ support เราภายในวันหนึ่งก็แบบ thank you จริงๆ ครับ ขอบคุณมากครับ everyone.
I feel like that was like one of the best days of like the entire year ครับ สนุกมากครับ แล้วก็ได้แบบได้ experience ใหม่ๆ ได้แบบเห็นว่าแบบเออการถ่าย เอ็ม วี มันแบบต้อง process แบบขนาดไหน
มีซีนไหนที่เราชอบที่สุด
ของเต้ยมีสองซีนครับ ก็คือซีน verse หนึ่งนะครับ เปิดเพลงมา แบบที่พูดกับกล้องเลยเดินแล้วก็เออ
เธอ เธอไม่เออ
ใช่เป็นซีนนี้แล้วก็เป็น
ประมาณนั้นครับ
pre-hook สองครับที่แบบอยู่กับรถ <laughs> แล้วก็ร้องเพลงครับ
เตอร์เขาชอบซีนที่ผมแบบอยู่ดีๆก็แบบ
อ่ะใช่ใช่คือ
ลายแปะลายแปะอยู่บนบนรถ
คืออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นคือแบบว่าเป็นซีนที่อยู่ตรงรถแล้วเขาก็จะตัดไปที่เป็นแบบไทโอนอนนอนตายแอะอยู่อย่างนี้ใช่ซึ่งมันก็แบบ มันเป็นซีนซีนตลกครับชอบครับ
ของผมผมชอบซีนแรปมากสุดครับ ก็คือ part rap คือแบบไม่รู้ว่ามันแค่แบบ express เป็นการเป็นตัวเองแบบได้มากสุดในแบบทั้งซีนเลยครับ แล้วก็ซีน burn ด้วยเป็นซีนที่ผมอยากแบบอยากทำตั้งแต่แบบเขียนเพลงนี้มาแล้ว อยากแบบอยากจับรูปภาพแล้วอยาก burn รูปภาพ แล้วก็มีเออมีซีนนั่งรถโอ้ยก็คือก็คือเกือบเกือบทั้ง เอ็ม วี ครับชอบทั้ง เอ็ม วี แล้วครับ แล้วก็นั่งรถด้วยครับ ชอบทำแรป
อืม
บางทีก็แอบหวัง ก็มีบางที่แอบฝันกันอยู่คนเดียวก็คงดี กูอยู่กับคนที่ไม่ใช่ the one คนที่แค่แต่เราก็เจอกันในเกม Oh baby come play with me I'm about to start it again ระดับฉันนะ king nobody takes it away you can't stay I'll be on my way to a better world ฮะฮันนี่ไปเถอะแล้วไม่ต้องหันกลับมาเออผมมีในที่เราต้องจากกัน girl ใช่ครับ สนุก แล้วก็ได้ perform ออกมาก็ยิ่งมันครับ แล้วก็ท่อนฮุกด้วย
แล้วก็ท่อน hook กับท่อน pre-hook ครับ แต่ว่าถ้าแบบชอบที่สุดก็คือ pre-hook ครับ ไม่ต้องสืบเยอะถ้ามันลวงหลอก
ห่วงหรอก
ไม่ต้องรอเธอ move on ไม่ต้องทักทายเพราะฉันเป็นหมอไม่ต้องมายุ่งหรอกไม่ต้องมาพูดหรอกเพราะฉันน่าจะไม่ฟังคำลวงหลอก
อืม
ท่อนนี้ครับใช่
สามสิ่งที่ THI-O ขาดไม่ได้
โหสามสิ่งที่เตอร์ขาดไม่ได้ iPhone หนึ่งครับ เออเสื้อผ้า
มันตอบ safe zone มากอ่ะ
เกมแล้วกันครับ
ผิดผิดตรงเกมครับ อันสุดท้ายน่าจะเป็นหูฟังครับ ใช่ โทรศัพท์ headphone ข้าวกะเพราหมูสับ
จริงๆ มีโทรศัพท์ headphone ข้าวกะเพราหมูสับแล้วไก่ครับ
เขาเอาสามอย่างครับ
สามคำที่ติดปาก ตอนนี้
แรงไม่ไหว แอสซิน feel feel อะไรประมาณนั้นอะ
As in
แอสซินอะไร
อ๋อ as in like ถูกก็ถูก ถูกถูกอยู่ครับ เตอร์พูดเลิศแน่นอน ดีออก ท้ายก็ เออเออ feel feel ประมาณนั้น
เริ่มเริ่มอันนี้หนึ่งครับ แต่ว่าอีกสองคำคือจริงๆตอนนี้ต้องแบบไม่ไม่มีคำพูดติดปากเลยอะคือ
เออ
แบบก่อนหน้านี้จะมีคำว่าแบบซวยละอะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนี้แบบ
อ่าใช่
ตอนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้พูดแล้วน่าจะน่าจะมีคำว่าเลิศคำเดียวครับใช่
ก็ตอนนี้นะครับเออเพลง Move On ก็ออกแล้วนะครับ เอ็ม วี ก็ออกแล้วทางช่อง Two Flow Entertainment นะครับ and out on all music streaming platform นะครับ ก็ฝากทุกคนมา stream ด้วยครับ แล้วก็ถ้าชอบ music video ก็กดไลค์ได้ครับ ก็ถ้าจะติดตามโซเชียลของพวกเรานะครับ ของผมก็ THI-O ทำ THIO underscore vm
วี เอ็มครับผมใน Instagram
แล้วก็มี ช่องเอ่อ THIO TUTOR แล้วก็มี two four Entertainment ครับก็ไปติดตามได้ครับ
นะครับ ก็ฝากไปติดตาม Two Flow ด้วยนะครับผมถ้าจะเต้นกับพวกเรานะครับ ไปเต้นได้ที่ TikTok ได้เลยนะครับ Hashtag
ไปอยู่กับเขาเถอะดีออก
ใช่ครับ เลิศเลิศเลิศ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ